สังคมก็ชื่นชมตอนแรกนะโอ้โหสุดยอดเลยสสเต้ เป็นที่พึ่งฝากความหวัง แล้วเป็นไงครับ ฝากความหวังได้ไหม ผมบอกว่าถ้ามีการฆาตกรรมเนี่ย คนในเรือคืออะไรคือฆาตกรผู้กระทำความผิด ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและโยนศพลงไปเนี่ยคือซ่อนเร้นสสเต้ผู้หญิงนี้เขาเสียหายแล้วคนบนเรือเสียหายแล้ว ใช่ไหม คนบนเรือมีสิทธิ์จะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องเต้เนี่ย ผมพร้อมมีทนายให้ นะ ใช่ไหมแล้วบอกว่าที่1 ล้านบาทคือบอกว่า น้องแตงโมเสียชีวิตเพราะ <laughs> ที่เปิดผมบอกแทงกี่ทีตายผมให้10 ทีเลย ที่แทงขานะ ถ้าผมไม่ตายเอามา1 ล้านบาท
เรือแพทย์ที่ตรวจชันสูตรพลิกศพก็บอกแล้วว่าบาดแผลที่บริเวณร่างกายน้องแตงโมไม่ได้ น่าจะเกิดบาดแผลมาก่อนเสียชีวิตเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น ไปได้สูงว่าจะเป็นฆาตกรรมตามที่เราสันนิษฐานไว้นะครับ มองเป็นฆาตกรรมประมาณ 95% 95% ก็ 5% ก็อุบัติเหตุตามที่ผู้ถูกกล่าวหาเขาว่าไว้อย่าฝากตำรวจนะอย่าไปเชื่อคนที่ถูกที่กำลังทำที่อยู่ในเข้าข่ายผู้กระทำความผิดอย่าไปเชื่อเขา จำเลยจะพูดอะไรก็ได้ จะพูดอะไรก็ได้พูด10 ครั้งมันก็พูดไม่เหมือนกัน10 ครั้งอ่ะทั้ง5 คนอ่ะ เราจะไปฟังจำเลยทำไม คือถ้าคุณศิระมาเห็นสภาพศพ แล้วก็ มาสืบสวนสอบสวนอย่างที่ผมกำลังทำ คุณศิระจะมีข้อมูลมากกว่านี้ที่จะไปพูดอะไรถูกป่ะถ้าไม่มีข้อมูลอะไรอย่าพูดดีกว่าอยู่เงียบๆจะดีกว่านะครับ